สรุปมันก็บ่ยากดอกสรุปเลข
ครับผม
คือว่าเลขเฮามันบ่แม่นเลขคำนวณ บ่แม่นเลขเกณฑ์ บ่แม่นว่าสิเอาตัวนั้นมาจะบวกตัวนี้ดอก คือเลขมันบ่หลาย เลขปู่นั่น คือว่าเพิ่นให้ล่างกับบนแค่นั้นเอง ตั้งแต่ต้นงวดกับโค้งสุดท้ายเท่านั้นล่ะ บ่หลาย พ่อก็สิเคยบอกไว้อยู่ว่า ก็ให้พิจารณาเอา หาบางเทื่อก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้เป็นหวยรัฐบาลไทยเด้ หาบางเทื่อเพิ่นก็ว่าพี่น้องลูกหลานอยากไปเล่นไปลาวไปเขมร เพิ่นก็ให้ไป บางคนบ่เข้าใจก็เลยเก็บเอามาไว้หมดเนาะ มันก็เลยหลายแหละแล้ว บ่คนละขั้นตอน คนละอย่าง บัดทีนี้ก็มา หลังจากแต่มื้อนั้นมาจนฮอดมื้อนี้ มื้อนั้นพ่อก็ได้ฝันนั่นล่ะ ไปนิมิตฝัน เพิ่นก็บอกอยู่ แต่ว่ามันก็คือมาเข้าตัวเดียวกันอยู่กับโค้งสุดท้ายมื้อคืนนี่ พ่อได้ออกมา บ่ออกมาก็บ่ได้ เพราะว่าพี่น้องก็โทรมาถาม สิได้เฮ็ดบ่ สิได้ขอบ่ คือบ่เห็นบ่าวศักดิ์ไปถ่ายให้เห็น เปิดหม่องใดก็บ่พ้อ มันสิพ้อจั่งใดเพิ่นบ่ได้มา พ่อก็เลยว่าจั่งใดก็ฮู้อยู่ดอก พ่อบ่ปิดบ่บังดอก ได้ฮู้ก่อนเลขสิออกอยู่ดอก นั่นล่ะ มื้อคืนพ่อก็ได้ออกมาอยู่ ออกมาพ่อมาแปลกมื้อคืนนี่ เป็นหยังปกติสิมาสื่อสารกับปู่นี่ มาเป็นหยังจั่งดนแท้ ธูปเหลืออยู่ประมาณสองข้อมือสิสุด เพิ่นก็ยังบ่เข้ามาหานั่นนะ บาดนี้มานั่งมาขอมาเอิ้นมาอ่อยมาเว้า เพราะว่าธรรมของพ่อนี่ มันบ่แม่นธรรมบังคับเด้
ค่ะ
เป็นธรรมอ่อยธรรมขอเอา ขอจนเพิ่นสิให้ บ่ได้ว่ามาฮอดก็สิถือว่าเจ้าของเก่งสิมาใช้บังคับเอา บ่เอาแบบนั้น บาดแท้ๆ ดีลาวลุกขึ้น ลาวบอกว่าดีอะเด้ คันบ่ว่าลูกว่าหลานนี่ ลาวบ่ลุกมาบอกเลยมื้อคืน ปวดขา บัดนี้เพิ่นมาจับเอามือพ่อนี่ ไปใส่คางเพิ่นนี่ ฮ้อนวืบวืบ บัดเบิ่งข้างนี่คางลาวบวม ปวดแข้วคางบวม เป็นไข้พร้อม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่ามีบ่ยาแต่เก่า มื้ออื่นเช้าให้ไผเอาออกมาให้ก็ได้ เพิ่นเคยกิน ยาอีหยัง ยาทันใจนั่นแหม
อ๋อ
นะ เพิ่นเคยกินตอนนั้น บัดนี้ก็คือสิบ่มีคนเอาออกมาดอกนี่ พ่อจั่งมา ออกมาฮอดกับบ่าวศักดิ์มานึกเห็นนี่ สิว่าตั๋วหื้อใดบุ ว่าในร้านค้ามันสิมีบ่ หมู่เพิ่นก็ว่าเบิ่งสิเบิ่งมาให้ สงสัยเพิ่นก็ติดงาน เพิ่นสิฟ้าวแหน่ นั่นล่ะก็เลยพ่อก็มื้อเช้านี่ไข้จนปวดท้องก็ปวด ก็ฝืนเพิ่นบ่ได้ มันฮอดมื้อแล้ว จักเขาสิไปหาทางใดทัน เขาได้ซื้อของมาไว้ พ่อก็ไปตั้งศาลให้เพิ่นได้นี่ มาฮอดมานั่งสูบยาคราวหนึ่งก็บ่าวศักดิ์มา มาฮอดแขกก็มานำก้นอีก ก็ฟ้าวคือกันแขกก็ได้ ก็เลยย้านขอเวลาออกมาพี้ก่อน
ค่ะ
ย้านพี่น้องรอ
รอชมทั่วประเทศ
นั่นแหละ ทีนี้มามื้อคืน พอได้มาเว้ามาคุยกับปู่ ก็พยายามถามเพิ่น ปู่เอ้ย คันตัวใดมันสิอยู่ก็ให้บอกลูกบอกหลานเด้อ เห็นบ่ สิบ่ได้กินได้อยากเด้ ผู้ข้าบ่สบายนี่มันก็ญาติพี่น้องก็เงียบไปคือกัน แต่ว่าก็บ่เงียบดอก เขาก็มากราบมาไหว้แทบซุมื้อนั่นล่ะ มันนี่ก็ได้เว้าได้ขอ ลาวก็บืนฝืนลุกขึ้นมา ลาวก็บ่ลงจากฮ้านลาวดอก ลาวก็นั่ง เพิ่นก็มาเปิดไล่เลขให้ เบิ่งกัน เบิ่งแล้วเบิ่งอีกนี่ล่ะ ก็จั่งมาเห็น เพิ่นก็ได้เฮ็ดให้ ก็สิมีอยู่ดอกลายมือปู่ เพิ่นก็ว่ามั่นใจของเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
พ่อก็ได้ขอว่า มันสิฮอดเดือน 3 เดือน 4 ไปนี่ ปู่ก็เคยได้รับปากกับลูกกับหลานไว้ว่าอยากฟังพระมาเทศน์ให้ฟัง
ค่ะ
นั่นล่ะ ก็เลยจั่งว่าเฮ็ดจั่งใดถ้าบ่ซอยลูกซอยหลาน ลูกเต้าเหล่าหลานสิเอาเงินเอาทองหม่องใดไปหาเพิ่นมาเล่นมาเทศน์ให้ฟัง กับอยากได้ผ้า ผ้านี่ก็บ่ยากดอก เดี๋ยวพ่อสิเอามาให้ เดี๋ยวสิจัดการมาให้อยู่ มื้อคืนเพิ่นก็ให้ เขียนให้ได้ฮู้ได้เห็นเรียบร้อยนั่นล่ะ
เพิ่นมาเขียนให้เลยนะ
เอามา
โชว์บอกเอฟซีดูเลยเนาะ เพิ่นเขียนไว้แล้วนะครับ ทุกคน
บัดนี้ตัวนี้ก็คือสิเป็นโค้งสุดท้าย
ค่ะ
มื้อคืนนี่ล่ะพอได้ฝืนออกมา บ่สบายปานใดก็ได้มานั่งเจ็บๆปวดๆ ได้มานั่งเว้านั่งคุยกับเพิ่นให้ สามตัวบนเพิ่น
635 พ่อ
ก็สิเป็น 635 นี่สองตัวล่าง
9214 เนาะ
92 กับ 14 และที่นี่ก็ฝันดีดีเด้ พ่อก็ฝันว่าได้กินของอยู่ เขาเอามาให้กิน แล้วก็ผู้เพิ่นที่มานำมื้อคืนเพิ่นก็มาเว้าให้ฟัง เพิ่นสิไปธุระเรื่องเลือกตั้งเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นมาแปลความฝันให้ฟัง ไปหาปู่มาจั่งใด ลาวฝันว่า คนตายสามคน ตายแล้วเราได้ไปส่องเบิ่งเขาเอาใส่โลงไว้เรียบร้อยทั้งสามเลย
ค่ะ
นี่ล่ะก็ให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่ง ตายสามคนนี่มันสิสามหยัง
หรือว่า
พ่อก็คิดอยู่
มันสิเป็นจั่งซี้บ่พ่อ
มันสิเป็นจั่งใด
หรือว่าเลขสามโตพ่อมันจะเข้าอยู่จะอยู่บ่
ก็
หรือได้เลย
คันคิดจั่งหนึ่งหรือมันสิตายสามโตบ่
เออ อยู่
ให้อยู่เด้อปู่เด้อ ให้ลูกให้หลานได้กินได้อยากเด้อปู่
ตายสาม
7
635 หรือ 653 คือกัน
แม่นบ่
ย้านพี่น้องบ่เข้าใจ
เลขต่องวด
714
เลขต่องวดพ่อที่เลขออกแล้ว
ต่อ
อ่ะ
แม่นค่ะ
เอาตรงนี้
โอ้ ต้นนี้ก็พี่น้องฟังเอาให้ดีเด้อ บ่แม่นเลขปู่ใด
ค่ะ
คือเพิ่นสิเข้าไปนิมิตคำฝันพ่อ
เลขฝัน
เลขฝัน
บัดสิว่าเลขออกแล้วจั่งมาเว้าให้ฟัง อันนี้ล่ะนี่เพิ่นเข้าไปนิมิตฝันนี่เพิ่นได้ไปเขียนให้ เพิ่นบอกว่าถ้าเจ็ดบ่มาห้าต้องมา เพิ่นว่าจั่งซั้น
ค่ะ
นี่เลขล่างเพิ่นโตเดียวเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นงวด เมื่อคืนนี่ฝันว่าแม่บ้านของพ่อน่ะ เข้าไปฮ้ายให้มัน
อืม
ว่าพ่อสูบ่สบาย คือบ่เอาเพิ่นไปหาหมอแหน่ ว่าสิเอาเพิ่นไปอยู่ เพิ่นบ่ไปเองเพิ่นว่าซั้น ลูกก็เลยเว้าส่ำนั้น เพิ่นก็อวยหลังให้ลูก ลูกเพิ่นฮ้องถามว่า แม่ เลขเจ้าได้เลขตัวใด บ่บอกเลขแหน่บ่ เพิ่นบัดอวยมา มาบอกเลขลูกเด้
โอ้
บอกอีก
เลขกะหมู่มึงอยากได้ก็ให้ซื้อเอาติล่ะ ในรถมึงนั่นเด้
โอ้ ทะเบียนรถ
ในรถมันนั่น ทะเบียนรถมันสิเป็น 092 เด้
092
092 มันตรงกันกับของปู่เลย
แม่น มื้อเช้ามันลุกขึ้นมา มันว่า อีพ่อเจ้าไปได้เลขมาตัวใดมื้อคืนหาปู่ พ่อน่ะว่าพ่อจำบ่ได้ ใบมันอยู่นำหมู่เพิ่น มันก็เลยว่าอยากได้ซื้อเอาเลย เพิ่นว่า บัดมันมาฮู้ มันว่า โอ๊ย มาตัวเดียวกันกับแม่บอกเมื่อคืน มันว่าซั่น
ค่ะ
นั่นน่ะ
แม่เขาบอก
ก็คือพี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อ FC ทุกหม่องทุกบ่อนก็ดี อย่าสู่ว่าหลายโตได้ เพราะว่าลายมือของปู่โค้งสุดท้ายก็สิเป็นตัวนี้ล่ะ 635 สิเป็น
ครับ
635 เนี่ย พอสิย้ำให้ ย้านบ่เข้าใจ
ค่ะ
635 เมื่อคืนนี้ คืนสุดท้าย เลขล่างเพิ่นก็สิเป็นตัวนี้ 92 กับ 14 แค่นี้เอง บ่หลาย นี่ปู่เพิ่นก็บอกว่าอย่าไปซื้อหลายเด้อลูกเอ้ย มื้อก็ผ่านไปก็บ่เป็นหยัง
ครับ เป็นแค่แนวทาง
ก็พ่อก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้ พ่อเองก็เคยบอกมาตลอด พ่อก็บ่ได้วิเศษวิโส บ่ได้ฮู้เด้ ก็อาศัยบารมีนำปู่นั่นล่ะ ตามเฮาเคยได้ ถ้าปู่เพิ่นให้ ก็ว่าได้ ก็คือได้อยู่ นั่นล่ะ ทีนี้พ่อเองก็ให้เข้าใจเอา ก่อนเฮาสิเล่นสิซื้อก็ให้เบิ่งแหน่ เงินทองเฮามีส่ำใด บ่แม่นว่ามี 500 ก็ไปซื้อเป็นพันสองพัน ลูกเต้าเหล่าหลานยามแลงมาสิซื้อกินซื้ออยากบ่มีก็สิได้เว้าได้ผิดกัน มันก็สิเป็นทุกข์เจ้าของ เฮามีส่ำใดก็ซื้อไปซะก่อน พ่อบ่ถิ่มบ่ปาดอก พ่อสิพยายามเฮ็ดจนสุดความสามารถ จนปู่สิบอกว่าเซา กูบ่ให้แล้วพุ้นล่ะ นี่เพิ่นก็ได้รับปากกันไว้ว่าสิให้หมู่มึงอีกต่อไป ที่ผ่านมาก็อย่าไปนับเด้ ให้นับต่อไปนี่อีกจักเก้างวด
ครับผม
สิซอยลูกซอยหลาน ให้มีชื่อมีเสียงอีกเบิ่ง เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น นั่นล่ะก็ให้พี่น้อง ถ้ามักก็ซื้อ บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะ
จ้ะ
บ่แม่นว่าสิไปเก็บมารวมไว้ในจิตในใจ เทิงเลขนิมิตฝันพ่อ มันก็หลายโตเด้ เป็นเก้าคู่ 10 คู่ ตัวนี้พ่อก็บ่อยากให้เฮ็ดจั่งซั้น มันผิดหรือถูกก็ให้เอาแต่เลขโค้งสุดท้ายของปู่นี่ซะ
ค่ะ
ลองเบิ่งเนาะ มีเท่าใดเฮาก็เล่นกันไป
พ่อแมวมากนะครับ ให้พร FC นะพ่อ
ทีนี้พ่อก็คือบ่มีหยังสิไปฝากไปต้อนพี่น้องเนาะ
ครับ
มันอยู่ไกลกัน อยู่ต่างถิ่นต่างตำบลต่างอำเภอ พ่อก็บ่มีหยัง พ่ออยากไปมีแนวไปฝากไปต้อนนั่นล่ะ แต่พ่อก็บ่มีหยังสิไปให้ พ่อก็คือสิมีแต่ส่วนบุญส่วนกุศล ส่วนบุญญาบารมี สิ่งที่ลูกเต้าเหล่าหลานได้ซอยเฮ็ดซอยสร้าง ผู้เล็กผู้น้อยนั่นล่ะ ได้มาซื้อธูปซื้อเทียน ซื้อดอกไม้ธูปเทียนซอยร่วมทำบุญเฮ็ดซอกเฮ็ดศาลให้ปู่ พ่อก็ภูมิอกภูมิใจ ถือว่านะ เรามีน้ำจิตน้ำใจละ ลูกเต้าเหล่าหลานก็ดี ได้ไปทำมาหากิน ก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี หรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาว นำไปซอยลูกซอยหลานเด้อ ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี ให้ไหลมาเทมาเด้อ ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง ให้รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ ให้เพิ่นได้มาร้อยเท่าพันเท่าพุ้นเด้อ บัดนี้ ส่วนบุญส่วนกุศลก็ดี นำดูแลคุ้มครองญาติพี่น้องเด้อ บัดนี้ให้เจริญเจริญ ให้รวยๆ สาธุ สาธุเด้อ บัดนี้ เอา